สวัสดีทุกคนวันนี้เรามาหาบ้านอยู่กัน เราเป็นคนจนจ้า บ้านนี้เขาตกลงกันอย่าง คุณโบทำไมคุณหัวล้านอ่ะกำลังมีทรงผมแล้ว เธอขอร้องปล่อยฉันเข้าบ้านเถอะ ฉันขอร้อง
โอ้
คนนี้ ทำไมไม่เปิดประตูให้ล่ะ เปิดประตูให้สิไม่กล้าเปิดหรอ บาวีเฟฉัน ไม่ได้ตั้งใจ ขอร้องให้ฉันเข้าไป ฉันจะไม่ได้มีครอบครัวอีกต่อไป
ตัวไม่ใช่ของแจ็ค
เอ๊ะ อะไรอ่ะ นี่เธอมีอะไรอ่ะ คุณพ่อทำไมคุณหัวโล้นอ่ะเดี๋ยวได้หัวโล้น ใครอ่ะ นี่พ่อเป็นเจ้าของบ้าน พ่อเป็นผู้หญิงเจ๋งๆใช้นะ ไม่ว่าอะไรหรอกไม่เป็นไร โอ้ยพ่อ เปิดประตูให้หลานหน่อย เย้ เอ๊ะเอ๊ะเพื่อนเป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวเราขอไปอาบน้ำก่อนนะโอ้ยอยากนอนพักจังเลยอ่ะไม่เคยสบาย เอ้า เดี๋ยวสิ ใครให้อ่ะผมไม่มีแต่เอา ว้าว ฉันไม่มีค่าจ้างให้เธอไปโรงพยาบาลหรอกนะฉันเป็นคนจน ขอร้องอย่าให้ฉันเป็นค่าจ้างเธอเถอะ บอบอส บอบอส รถบัส มาจอดอะไรตรงนี้เนี่ย ตอบห้าไปก่อนยังไม่รู้จักชื่อกันเลย เธอฉันไม่มีรถนะ มานั่งตรงนี้ก็ได้อะไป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  ไปกันเลย โอ้ยังไม่ได้ไปอาบน้ำบ้านหลังนั้นเลยอ่ะแง่แง่แง่ เธอเรามาที่ไหนเนี่ย เธอจะปล่อยฉันไว้ที่นี่เหรอ ไปไหน เออ เอาทิ้งรถตัวเองทำไมอ่ะ
มาเรีย
มาริอาน่า เอ๊ะ เดี๋ยวสิไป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 
โอ้
โอ้ไม่เคยเข้าบ้านหลังนี้เลยอ่ะสวยจัง โอ้มีโต๊ะอาหารสำหรับสองคนด้วยวะเจ๋งสุดๆไปเลยอ่ะ นายเป็นแขกรับเชิญเหรอ นายเป็นแขกรับเชิญเหรอ อ๋อเขาจะเป็นเด็กด้วยสินะโอ๊ยไม่ใช่แล้วเขาจะเป็นคนโตเลี้ยงเรา เดี๋ยวฉันขอตัวไปอาบน้ำนะ ห้องน้ำจะเร็ว เราไม่ใช่เจ้าของ เปิดก๊อกไม่ได้ นี่ลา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  เปลี่ยนชุดก่อนอาบน้ำเสร็จแล้ว เลือกเก่งอยู่หรอกแต่เลือกชุดไม่ค่อยสวยเองเนี่ย ฉันเปลี่ยนชุดเสร็จแล้ว ฉันเป็นจิตใจดี ให้ยาขอบคุณ
มาดูนั่นนี่
ในที่สุดฉันก็มีตังค์สักทีโอ้ my god
สูงที่สุดเลย ตอนนั้นใช้ Grandmaster มันเลยสูงขนาดนี้อะ
ในที่สุดฉันก็มีตังค์มหาศาล1,000 บาท 1,000 ล้าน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 บาท
เปลี่ยนชุดยังอ่ะ
ปิดแล้ว ปิดแล้ว ในที่สุด เป็นไงล่ะเธอฉันตัวเล็กไหม เธอฉันยังนอนไม่ได้เนี่ยนอนไม่ได้เลยอ้าว
Sugar Flash
หนูเป็นเด็กเบบี้ แสนจันตัวเล็ก หนูนั่งบนหัวพี่น่ารักจังเลย น่ารักที่สุด I love this. I sit her head. ทาโก้ใหญ่มากเลยอ่ะ
เนี่ยดูอันเทปนี้ดิมันติดไฟเขียวไฟแดง โอ้ดู อ้าวพวงยักษ์ของเจ๊
ทาโก้มันใหญ่ที่สุดในปัตตภี ทาโก้มันใหญ่ที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาเลย เพราะฉันเป็นเด็กไงล่ะถึงมันใหญ่ขนาดนี้ <laughs> Yum yum breakfast burrito จะเนะ เนี่ย จะไปช้อปปี้เหรอไม่ได้ไป แน่เลยเหรอ ไปช้อปปี้ ไปช้อปปี้แต่ว่าคนเข้าบ้านนะเธอ แต่เขามาขโมยตู้เซฟ
เออโตเสร็จแล้วล่ะสิ
ปรากฏว่า เธอจะทิ้งเราเหรออย่าทิ้งเราเลยขอร้อง เรามีตังค์เพราะเธอเลยนะ ขอร้อง อย่าทิ้งฉัน ไป นะ ว่าเธอจะพาฉันไปช้อปปิ้งอ่ะ เย่ไม่ได้ทิ้งรอดตัว อ่ะจำได้เลยใช่ไหมเออจำไปเลยอ่ะ ยา เยสี ตัดตัดตัด อ๋อ อ๋อยายมองไม่เห็นเลยอ่ะ เอ้ยมองไม่เห็นกระโดดไม่ทันไอ้มองไม่เห็นดาวเลย อ๋อฉันตัวเตี้ยไงอ้า ดูดิไอ้อย่างเงี้ยมันน่ากลัวสุดๆไปเลย อีกแล้วจะให้อุ้มไปไหนนานนัก ให้ฉันไปนั่งโต๊ะเหรอ หรือว่าให้ฉันแจมอีกนิ่งอย่างนี้เนี่ย โอ้ยลูกหัวด้วยอ๋อ ให้ทำไมอ่ะ อ้าวมีสองอย่างให้เลือกนะโอ้ย กินพาและ เสร็จแล้ว
ขอให้ไอติม
10 ทุ่ม ตอนนี้4 ทุ่ม ตอนนี้5 ทุ่มแล้ว โอ้ยทำไมเราตื่นเช้าขนาดนี้ อ๋อจะนอนแล้วนอนต่อ เฮ้ย แต่ทำไมเมื่อกี้ลุกมาเหรอ จะเอาฉันใส่ตู้ซักผ้าไม่ใช่เครื่องซักผ้าหรอ ถ้างั้นนอนชั้นบนนะเนี่ย เลนอินทาโค เดี๋ยวทำไมเธอไม่นอนตรงพื้นหรือว่าเธอจะนอนที่ในผ้าผม หรือว่า
สตาร์
เธอจะเป็นผีพื้นผีลากพื้น เปิดไฟอย่างนี้ไม่น่าเป็นผีลากพื้นนะผีมันโดนไฟไม่ได้แต่งเสร็จยังเนี่ย กินรองท้อง ว้าว ใส่ชุดนี้นอนก็ไม่เป็นไรหรอก
ซิลเวอร์
ทำไมเธอเปลี่ยนชุด จะให้ฉันตื่นทำไมอ่ะ ไม่ ฉันไม่ตื่น
ได้
ว้า เกิดอะไรขึ้น ไฟไหม้ ไฟไหม้191โทรหา191แล้ว ให้อุ้มก็อุ้มอุ้มตลอด ช่วยด้วยไฟไหม้ค่ะไฟไหม้ ส่วนข้างนอกก็ไฟไหม้นะ ไฟ
ฮาเว
คนคะ แล้วเข้า โทรหา1917หนูเป็นคนจ่ายเงินเอง แล้วกำลังจะสู่พินาศ ลุงหัวล้านมาอีกแล้วใช่ไหม ลุงหัวล้าน ก็นี่ไงลุงหัวล้าน ทำหน้าปิ๊งปิ๊งอยู่เนี่ย ลุงหัวล้านลุงต้องช่วย ลุงหาย ลุงหัวล้านถ้าลุงมีรถดับเพลิงก็มาช่วยหน่อยสิ กินขนมแก้เครียด ให้ทำไมอ่ะเดี๋ยวให้ทำไมให้หนูโทรหาเพื่อนไปปาร์ตี้เหรอบ๊ายบายเราเล่น ไปด้วย โอ้ ไปเลย แต่ว่าเรายังไฟไหม้อยู่นะ ไม่เป็นไรล่ะ แค่เข้าไปเอารถดับเพลิงก็จบแล้ว ฉันกลัว เอา เธอเดี๋ยวเธอจะตายเอานะ ไม่เป็นไรหรอกนายจะไม่ตายหรอกฉันเป็นผู้ใหญ่แล้วแต่นายเป็นเด็กอ่ะ อย่าเรียกฉันว่านายเรียกฉันว่าเธอ จะโดนไฟแล้ว เอาเล่นเลย yes ไฟกำลังดับแหละฉันกำลังทำให้มันดับ และฉันสงสัยเมื่อคืนไปโทรหาใครก็ไม่รู้ มันแค่เรื่องฉุกเฉิน พระเจ้า ดับไฟแล้วเย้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  สงสัยฉันจะคงเป็นคนจนเหมือนเดิม พี่สาว อย่าไป พี่สาวอย่า อ่ะพี่สาวอยู่นี่เอง พี่ช่วยหมูเด้งเอาไว้อะพี่สาว แล้วหนูจะพาพี่ไปโรงพยาบาล แขนหักไหมคะ เอ๊ะเปิดไม่ได้อ้าย ไปโรงพยาบาลพี่จะตายนะ พี่ไม่ตายหรอกแค่หนูไปทำพี่ก็จะไม่ตายหนูชนพี่ให้ตายไปเลยอย่าทำให้พี่ตายสิอ่ะกระดูกหัก อันนี้ใช้ท่าคานไหม อันนี้ คานไปกันเลยคานตูดง ไปเร็ว อ้าว พี่สาว พี่ช่วยด้วย โอเลอยู่ เดี๋ยวพี่สาวจะพาหนูไปไหนอะ พี่จะพาหนูไปติดคุกทำไมอะหนูไม่ได้ ไม่เห็นอะไรเลย จะบอกความลับนี้ให้นะ หนูหัวล้านวิกผมหนูเปียกอ่ะ ถ้าไม่เชื่อ ก็มีหลักฐานนะ นี่ไง หลักฐาน วิธีล่องหนได้ไง เดี๋ยวเราเป็นแมว อีสเรนิตา แต่ถ้ากระโดดเราจะไม่ล่องหนนะ แกล้งพี่สักกันหน่อย พี่ขารู้ไหมว่าหนูเป็นแมวแก หนูหายไปอย่างลึกลับสบังบ็อก ล่องหน โพสอีโมจิน่ารักอะ พี่น่าจะสงสัย เงินลอยได้มา ซิกแพค ทำเอาใจไม่ไหว เดี๋ยวฉันจะให้เงินนายแบบลับๆ
ไม่จริงอ่ะมีสองคนที่มีมันมากกว่านี้นะ
You need อะไรอ่ะ <laughs> เป็นไงล่ะล่องหนให้เมียสุดๆไปเลย
สวนเขา
โอ้ยเป็นอะไรเนี่ยแผลเต็มเลยไปโรงพยาบาลอะไป
จานเดียวครับบอกว่าสวน
จินดูนี่สิอย่างเท่ น้องแมวอยู่หน้าบ้านอย่างน่าสงสาร
เหลือแค่สองคน
พระเจ้า พระเจ้าทำหน้ากระดากระดี เนี่ยพระเจ้าทำหน้ากระดากระดีเนี่ยมีหนวดด้วย ตังมหาเศรษฐีก็ไปซื้อชุดใหม่เอาสิ เงินลอยกระทง ฉันเป็นหนึ่งเดียวกับสายน้ำที่ล่องลอยพัดมายังแม่น้ำ ป้าข้างบ้านเหมือนเดิม
โอ้ my god
มหาเศรษฐี มหาเศรษฐี แอบเข้าบ้านไปแล้ว เป็นไง
เจ้าอันนี้เป็นคนอินเดียไม่ใช่พระเจ้า
ก็บอกว่าคนอินเดียแล้ว ลูกสาวของพ่อ เฝ้าให้พ่อหน่อยนะจ๊ะ ค่ะพ่อแต่หนูเป็นคนไทย จ้าบอสนหรอกพ่อเป็นคนอินเดียบอสน หาทางนั้นหนูจะไปหาแฟนของหนูนะคะบ๊ายบายค่ะ
ได้แค่
ร้านพ่อ เฮ้ย มาแย่งน้องสาวฉันไปถึงลูกสาวฉันเหรอ เดี๋ยวฉันจะเล่นให้หูนายหนวกไปเลย เป็นไงล่ะพลังของโกคู ฮ่าฮ่า โดนแล้วสินะ
เราสวย
ฉันขอแสดงความยินดีด้วย เฮ้ เฮ้เฮ้ เดี๋ยวสิพี่ชาย
พี่ชายพี่ชาย
ใครลบบ้านทิ้ง มาสืบสวนกันเลย
กัน พี่ชาย
พี่ชายคนนี้แน่เลย เราไปสอบถามด้วยมือถืออิโมจิน่ารักน่ารักกัน จะแอบเข้าบ้านพี่ พี่เปิดประตู เปิดประตูให้หนูเข้าบ้านเถอะนะคะ ทำไมพี่ไม่เปิดประตูให้หนู พี่เป็นคนเลว แต่งโง่เหลือเกิน คลิปนี้สำหรับคลิปนี้ก็จบแล้ว ถ้าใครอยากได้ตอนที่2ก็คอมเมนต์มาเลย ถ้าชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย